ทำนายฝันเห็นตัวเลข หมายเลขสอง หมายเลขสองแสดงถึงความสมดุล ความรัก ความขัดแย้ง ความเชื่อมั่นและความยึดมั่น โอกาส ความละเอียดอ่อน ความสมดุล ตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังเสียสมดุล เพราะว่าคุณให้ความสำคัญกับส่วนรวมมากกว่าส่วนตน มักจะถูกคนเอาเปรียบบ่อยๆ นอกจากนี้คุณยังทุ่มเทให้กับสิ่งที่สนใจมากเกินไปจนเกิดความไม่สมดุลในชีวิต ความฝันนี้คือจิตใต้สำนึกที่บอกให้คุณเลือกแผนการดำเนินชีวิตอย่างมีสมดุลที่สุด ไม่ใช่ดูที่ประโยชน์ที่จะได้รับณตอนนั้น ความรัก คุณกำลังจะมีโอกาสได้พบกับเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้าทางธุรกิจใหม่ๆ และเป็นคนที่เข้ามามีความสัมพันธ์กับคุณ ซึ่งจะพัฒนาเป็นความรัก อาจสร้างธุรกิจด้วยกัน มีการมั่นหมาย หรือการแต่งงาน ความขัดแย้ง คุณกำลังจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อน และส่งผลต่อการทำงานอย่างเห็นได้ชัด สิ่งนี้อาจจะบานปลายกลายเป็นอุปสรรคในการเลื่อนตำแหน่งของคุณในภายภาคหน้า เพราะเจ้านายจะมองว่าคุณไม่มีศักยภาพในการจัดการกับปัญหา ความเชื่อมั่นและความยึดมั่น คุณเป็นคนที่มีทิฐิ ถ้าเกิดเชื่อในอะไรแล้วก็ยากที่จะเปลี่ยนแปลง และไม่ยอมที่จะรับฟังความคิดของคนอื่นที่แตกต่างจากคุณ ทำให้เกิดรอยร้าวในความสัมพันธ์ได้ง่าย โดยเฉพาะกับคนที่คุณไม่ต้องเกรงใจมาก โอกาส โอกาสที่คุณรอคอยกำลังจะมาถึง มีคนอยากสนับสนุนหรือร่วมลงทุนกับคุณเพื่อทำธุรกิจส่วนตัว คุณควรแสดงให้เขาเห็นศักยภาพที่แท้จริงทั้งหมดของคุณ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้คู่ค้าทางธุรกิจ ความละเอียดอ่อน คุณเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อน สามารถวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของสิ่งต่างๆได้ดี แต่สิ่งนี้จะทำให้คุณชอบชั่งน้ำหนักของข้อดีหรือข้อเสียในทุกๆอย่าง และทำให้พลาดในสิ่งดีๆไปในหลายๆครั้ง